คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ พามือใหม่ มาดู พื้นที่นะครับ พื้นที่ในการ เดินเกมเดินเรื่องนะครับ จุดเริ่มต้นของคนใหม่ๆ ที่เริ่มต้นเนื้อเกมมาใหม่ๆ ก็จะอยู่ที่หุบเขาแปะก๊วยนี่นะครับ เนี่ย หุบเขาแปะก๊วยตอนนี้ตัวละครเราก็ ลุยอยู่ที่หุบเขาแปะก๊วย นะ เขาแปะก๊วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูว่าลักษณะมันเป็นยังไงก็แตะที่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ภูเขาแปะก๊วยนะมันเป็น safe zone อยู่นะครับ เนี่ยมันเป็น safe zone นะครับ เห็นไหมครับ safe zone หมายความว่า ตัวละครจะไม่มีการตีกันนะครับ ไม่มีการ PK ตีกัน รบราฆ่าฟันกันจะไม่มี วิธีที่จะดูแผนที่ของภูเขาแปะก๊วยก็คือเข้าไป ตรงบริเวณนี้แหละครับ เข้าไปตรงชื่อ แตะเข้าไปตรงชื่อนี้เลยภูเขาแปะก๊วยเลย แตะไปเลยนะครับ มือใหม่จะต้องมาลุยที่ ด่านนี้เป็นด่านแรกนะครับ แผนที่นี้เลยภูเขาแปะก๊วยวนอยู่ได้เลย ที่ภูเขาแปะก๊วยมีอะไรบ้าง มาดูนี่นะครับ มีพ่อค้า NPC อยู่ด้วย นะฮะมีพ่อค้า NPC นะเรียงมาเลยครับ แล้วก็มีแลนด์มาร์ค นะฮะ มีแลนด์มาร์คมี เขตอะไรอ่ะ มีเขตเก็บเกี่ยวและทำเหมือง แล้วก็มี monster จะเรียงลงมานะครับ วิธีดูก็คือถ้าเราดูอันแรก แตะที่ NPC อันแรกเลย แตะปั๊บ แตะปั๊บ เห็นไหมครับ NPC จะมีอยู่2คนก็คือพ่อค้าของจีปาถะชื่อมูซาน กับพ่อค้ายาแจวอนนะครับ เราไปดูทีละคนเลยว่าพ่อค้า ของจีปาถะเนี่ย มูซานเนี่ยขายอะไรบ้าง แตะที่พ่อค้าขายของจีปาถะนะครับ แล้วก็แตะที่เดิน ตัวละครเราก็จะเดินไป ในช่วงที่ตัวละครเดินเราก็จะเห็น สภาพภูมิประเทศของหุบเขาแปะก๊วย นะครับ นี้พอดีตัวละครเรามันผ่านเลเวล 20 ไปแล้วก็จะมีม้าขี่ก็จะเดินทางเร็วหน่อย แต่ถ้าตัวละครใครยังไม่ถึงเลเวล 20 ก็ยังไม่มีสัตว์ขี่ไม่มีม้านะครับ ก็จะต้องใช้วิธีเดิน วิ่งนะครับ ก็จะ ช้านิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ช้ามากอะไรนะครับ ไปดูนะครับ ไปถึงพ่อค้าของจีปาถะ นะฮะ อยู่ในหมู่บ้านของหุบเขาแปะก๊วยนะครับ เข้าไปแล้วเจอไหนไหนนี่ไง นี่ครับพ่อค้าของจีปาถะ นี่นะครับ พ่อค้าของจีปาถะนี่นะครับ ก็แตะที่ตะกร้าเข้าไปเลยนะครับ แตะที่ตะกร้า อ๋อ เขาก็จะขายของพวกนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่ นี่ขายหินเพิ่มประสิทธิภาพ หินตีบวกนี่เองครับ แล้วก็ขายในสมุดอะไรที่เดินทางรวดเร็ว อันนี้ขายเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เหรียญทองแดง แค่200เหรียญทองแดง แล้วก็ อะไรนะสมุดเพิ่มรายชื่อแห่งการระลึก นี่นะครับ ก็มาซื้อได้ที่นี่ ม้วนกระดาษ ม้วนคาถา ระบุคุณสมบัติ นี่ฮะ ม้วนคาถาระบุคุณสมบัติก็คือ คุณสมบัติของอาวุธ ชุดเกราะ แล้วก็เครื่องประดับต่างๆ ว่าให้มีคุณสมบัติอะไรก็ต้องใช้ ม้วนคาถาเนี้ย ถ้าไม่พอก็มาซื้อได้นะครับ ก็ 10K นะครับ เหรียญทองแดง แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย นี่ฮะเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับเนี่ย เยอะแยะเลย เนี่ย ลูกตา หินเงา จันทรา ครับ แก่นสารชั้นดี เนี่ยมาซื้อได้เลย แต่ว่าพวกนี้พอมาซื้อปั๊บเนี่ย มันช่วงนี้จะมาซื้อด้วย darksteel เอาแล้ว มาซื้อด้วย darksteel เนี่ย เริ่มจะไม่คุ้มค่าแล้ว เพราะเราไปฟาร์มเอาเองก็ได้ เราไปดู NPC คนต่อไปกันนะครับ ก็คือพ่อค้ายาแจวอนนะครับ ตัวที่คนที่สองนี่นะครับ พ่อค้ายาแจวอนเราไปดูกัน เดิน มันอยู่ไม่ไกลกันแล้วครับ นี่แค่นี้เอง พ่อค้ายาแจวอนนี่เจอแล้วนะครับ นี่ แตะตะกร้าเข้าไปเลย อันนี้ก็จะขายพวกน้ำยาต่างๆ น้ำยาเพิ่มพลัง น้ำยาฟื้นพลัง แล้วก็น้ำยา พลังเวทนะครับ นี่พลังเวทเราไม่มีพอดีเลย พลังเวทเราหมดพอดีเลยตรงนี้นะครับ ซื้อเลย แตะปั๊บ ซื้อไปสัก 1,000 ขวด แล้วซื้อให้ซื้อสีนี้นะครับ สีเขียวนะครับ พื้นเขียวจะคุ้มกว่านะครับ ซื้อน้ำยาพื้นเขียว ก็ซื้อไป 1,000 ขวดก็ 12K นะครับ 12,000 เหรียญทองแดง ส่วนยาเพิ่มพลัง อันนี้เรามีอยู่ 700 ซื้อเพิ่มไปก็ได้ครับ ซื้อเพิ่มไปอีกสัก1,000จะได้ยาวๆ นี่ครับ อินพุตไปเลย อันนี้ 30K ซื้อไปเลยนะครับ ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปดูรายการอื่นว่า มีพ่อค้าอะไรอีก NPC ชาวบ้านนะครับ NPC พ่อค้าและ NPC ชาวบ้าน NPC ชาวบ้านก็คือไปคุยนั่นเอง ไปคุยไปสอบถามข้อมูลเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ แตะไปเลย นะฮะ ไปคุยไปสอบถามข้อมูลอันนี้ส่วนใหญ่จะ ขออภัยครับ เสียง โอ้โห รถกระแทกรถอีแต๊กดังมากเลย สองคันซ้อนเลย ขออภัยครับ แล้วก็ทีนี้มาดูตรงนี้ต่อครับ รายชื่อ NPC ที่เป็นชาวบ้านเนี่ย มาสืบหาข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำภารกิจคำขอ เดี๋ยวช่วงภารกิจคำขอเราจะต้องมาหาชาวบ้านพวกนี้ครับ เพื่อมาพูดคุย อันนี้เราจะข้ามไปแล้วกันมีเยอะนะครับ ไว้เวลาเราทำคำขอแล้วเราค่อยมาดูกัน ต่อไปมาดูแลนด์มาร์กนะครับ แตะที่แลนด์มาร์ก เห็นไหมครับ เปิดแลนด์มาร์กมาแลนด์มาร์กมันจะมีสองอันก็คือ หมู่บ้านแปะก๊วยกับ อะไรเอ่ย ทางเข้าต้นไม้พันปี เราไปดูหมู่บ้านแปะก๊วยก่อนแล้วกัน นะ แต่ที่หมู่บ้านแปะก๊วยแล้วก็เดินทางนะครับ ก็คือนี่แหละครับหมู่บ้านแปะก๊วย นะครับ ที่หมู่บ้านแปะก๊วยเตือนอะไรมาไปรับก่อน รับของก่อน นี่ครับ รับภารกิจรายวันทำเราสำเร็จแล้ว รับเขาให้รับเรารับนะครับ ก็ไปดูต่อนะครับว่า แลนด์มาร์คอีกอันหนึ่งก็คือทางเข้าต้นไม้พันปีเราแตะเลยครับเดิน อยู่ตรงไหนเอ่ย เนี่ยอยู่ในเพจหมู่บ้านแปะก๊วยจริงๆตรงนี้ถ้าเราไม่มาดูก่อนก็ได้ครับเราเล่นไปเนี่ยก็ดำเนินไปตามภารกิจแตะปั๊บเนี่ยตัวละครมันก็จะเดินทางไปแบบอัตโนมัติ นะเป็น auto ไปแต่ถ้าเรารู้ภูมิประเทศก่อน ก็จะดีอ่ะมันก็จะเป็นการง่ายขึ้น เกี่ยวกับการตัดสินใจจะเดินดีหรือจะใช้ใบวาร์ปดี นะครับ ถ้าเรารู้ว่ามันไกลเราก็ใช้ใบวาร์ปถ้ามันไม่ไกลเราก็ใช้เดินหรือใช้ขี่ม้าไป ก็ไม่เสียเวลาเท่าไหร่ ทางเข้า เนี่ยทางเข้าอะไรต้นไม้พันปี อยู่ตรงไหนเอ่ยใกล้แล้วมั้งครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว สามารถปรับมุมมองได้นะครับให้เป็นมุมมองธรรมชาติอยู่ในระดับ สายตานี่ครับอยู่บริเวณนี้คือทางเข้าหุบ ต้นไม้พันปี นี่นะฮะ ทางเข้าต้นไม้พันปีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่บริเวณนี้นะครับนี่ มันก็จะมี นะ นี่จะมีตรงนี้เมื่อกี้นี้ไปไหนแล้วเห็นแวบๆนี่ไง ที่ จุดลำไทเก๊กนะครับจุดลำไทเก๊กแก่นพลังนะครับ แก่นพลังสีเขียวนะครับ สภาพรอบๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีน้ำตกด้วยเป็นหุบเขาโอ้มีแก่นพลังลำไทเก๊กสีเขียวเยอะมากเลย แล้วก็มี monster ที่เป็นงูด้วย เป็นงูนะครับ ต่อไปเราไปดูนะครับ แลนด์มาร์คแล้วไปดูเขตเก็บเกี่ยวแล้วก็แตะไปนะครับ เขตเก็บเกี่ยวเนี่ยจะมีอยู่เนี่ยมีเขตเหมืองแร่อยู่2นะฮะ เขตเก็บเกี่ยวเนี่ยเขตมีเหมืองแร่อยู่2แล้วก็มีพื้นที่เก็บเกี่ยวสมุนไพรอีก2แล้วก็ แหล่งรวมแก่นพลังงานลำไทเก๊กอีก1เราไปดูทีละอันเลย เหมืองแร่อันบนเลยเดินนะเราไปดูครับเหมืองแร่แหล่งขุดแร่ จริงๆบริเวณอื่นก็มีนะนี่ก็มีนะฮะ แหล่งขุดแร่มันมี2แหล่ง น่าจะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยน่าจะเป็น1แหล่งแล้ว นะครับ อยู่ปากทางเข้าต้นไม้พันปี น่าจะเป็นแหล่งที่2นะ อันนี้ไอ้แหล่งที่1เนี่ยเดี๋ยวดูจะอยู่ตรงไหน จริงๆแล้วที่อื่นก็มีนอกเหนือจากไอ้แหล่งรวมแล้วก็มีฮะแต่ว่ามันอาจจะมีไม่เยอะ นิดๆหน่อยๆแค่ชิ้น2ชิ้นอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปที่แหล่งของมันเนี่ยมันจะเยอะมากเลย แล้วก็บริเวณนิทานนะครับ หินเดินได้ เนี่ยผ่านหินเดินได้เนี่ยน่าจะเป็นบริเวณนี้นี่ครับนี่ บริเวณนี้ก็คือแหล่ง ขุด เหมือง นะครับ แหล่งขุดเหมืองและเหมืองแร่นะครับแหล่งที่1ไปดูแหล่งที่2อ่ะเดิน แหล่งที่2ก็น่าจะเป็นเมื่อสักครู่นี้แหละครับ บริเวณหน้าปากทางเข้าต้นไม้พันปี นี่ครับ เนี่ยจะใช้ พื้นที่ของหุบเขาแปะก๊วยเนี่ยมากสุดเลยในช่วง เลเวลแรกๆนะตั้งแต่เลเวล1ไปถึงเลเวลประมาณ20 25ก็ยังคงใช้อยู่นะวนเวียนมาอยู่แต่1ถึง10เนี่ยแน่นอนเลยวนอยู่นี่เลย1ถึง10 1ถึง20จะวนอยู่ในแปะก๊วยนี่เป็นส่วนใหญ่ นะฮะแต่ก็จะมีเข้าไปที่ อื่นบ้างเล็กน้อยนี่ครับนี่คือแหล่งที่2ปากทางเข้า ต้นไม้พันปีนะครับเป็นแหล่งขุดแร่ที่2ต่อไปไปดู พื้นที่เก็บเกี่ยว พื้นที่เก็บเกี่ยวจุดแรกนะครับเดินไปเลย นะพื้นที่เก็บเกี่ยวจุดแรก เนี่ย แหล่งขุดแร่ก็จะมีแร่เยอะเลยนะครับมี2บริเวณทีนี้เราจะไปดูแหล่งฟาร์มสมุนไพร นะฮะซึ่งจะฟาร์มสมุนไพรต่างๆในช่วงเลเวล1ถึง20เนี่ยจะใช้เยอะมากเลยพวกแหล่งแร่แหล่งสมุนไพรพวกนี้นะครับ นะโดยเฉพาะแร่กับสมุนไพรส่วนฟาร์มไทเก๊กก็อาจจะ จริงๆแล้วพวกเรา ไม่ค่อยได้ใช้กันนะแต่ว่าน่าใช้นะครับเพราะว่า มันจะไปมีผลในช่วงเลเวลสูงๆที่ใช้แก่นพลังเยอะมาก นะใช้แก่นพลังเยอะ ก็แต่ช่วงแรกเนี่ยเจอแล้วครับนี่คือบริเวณที่ใช้ นะฮะ เนี่ยบริเวณที่ใช้ในการฟาร์ม สมุนไพรนะครับมันก็จะได้พวกเห็ดพวกรากสมุนไพรใบสมุนไพรนะครับ เนี่ยแล้วบางทีก็จะมี พวกอะไรอะ พวก หยินหยางอะไรพวกนี้ติดเข้ามาด้วยนะครับติดเข้ามาด้วยอ่ะเราไปดูต่อนะครับ อีกอันหนึ่ง เราไปดูพื้นที่เก็บเกี่ยวจุดที่2นี่ครับไปเลย จุดที่2อยู่ตรงไหน ข้ามสะพานกลับไป เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานแล้วเลี้ยวซ้าย อย่างก็จะมี จุดลำไทเก๊กแก่นพลังเป็นระยะระยะนะฮะก็สามารถที่จะ แวะ ลำไทเก๊กได้ ไม่จำเป็นต้องไปที่บริเวณพื้นที่ศูนย์รวมของเขา แต่ถ้าไปที่จุดศูนย์รวมมันก็จะเยอะนะ จะเหมาะสำหรับคนที่กรณีฟาร์มทิ้งไว้เลย 3-4 ชั่วโมง นะฟาร์มทิ้งไว้ระดับ3ชั่วโมงเนี่ยก็ไปที่แหล่งของเขาดีกว่าเพราะว่าพอกองที่1หมดก็จะไปกองที่2กองที่2หมดก็ไปกองที่3นะแต่ถ้าเราไปเก็บตามบริเวณข้างลู่ข้างทางที่มันมีอันเดียว2อันอย่างเงี้ยพอหมดแล้วก็นี้ก็ง่อยรับประทานและยืนนิ่งเสียเวลาเปล่าๆนี่ครับ นี่คือแหล่งที่2นะครับ อ่ะ เราไปดู สุดท้ายเลยนะครับ พื้นที่รวบรวมแก่นพลังนะครับไปเลย ก็ย้อนกลับไปนะครับ รวบรวมแก่นพลัง ภูมิประเทศที่ผ่านไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นหุบเขาที่สวยงามมากเลยมีเงา และมีต้นไม้ข้างทาง มีกลุ่มกอหญ้า ก้อนหิน นะฮะ เนี่ยรวมทั้งพวกอาคารต่างๆ พวกหอคอยสมจริงมากเลยครับเกมนี้ นี่ภูเขาแปะก๊วยนะฮะ ไปแล้วใกล้ถึงยัง ใกล้ถึงบริเวณแก่นพลังยังนี่ฮะเข้าไป ตรงนี้มันจะเป็นบ้านร้าง เข้าไปบริเวณบ้านร้างนี่ นะแก่นพลังอยู่นี่เองนะครับ อยู่ริมทะเล นะตัวละครเราเดินไปก็เนี่ยอยู่ริมทะเลเลยนะครับแต่อย่าเดินเพลินนะครับตกทะเลมีสิทธิ์ตายนะครับ เนี่ยเป็นทะเล ก็โอเคครับบริเวณนี้ก็คือบริเวณที่ ใช้ในการรวบรวมแก่นพลังมีทั้งสีเขียวและสีเทา ทีนี้สุดท้ายก็คือ monster ในแผนที่นี้นะครับภูเขาแป๊ะก๊วยมี4ตัวนะครับ ก็ monster level 6 level 7 level 9ตัวแรกเลยไปดูนะครับต้นไม้กินคน ยักษ์ไปดูเลยอยู่ตรงไหน นี่นะครับแล้วก็ monster ของภูเขาแป๊ะก๊วยเนี่ยถ้าเราไปฟาร์มเราก็จะได้พวก อะไรนะ ยาศีลธรรมชั้นดี ยาหยินอ่อนหยินแก่หยางอ่อนหยางแก่อะไรอยู่ภูเขาแป๊ะก๊วยเยอะมากแต่จะเป็นสีเทานะครับสีเทา เป็นพื้นฐาน นะครับ นี่ไงอันนี้คือบริเวณ ต้นไม้กินคนนะฮะ อันนี้ต้นไม้กินคนนะครับ เนี่ยอันแรกเลยต้นไม้กินคนเลเวล6นะฮะ ต้นไม้กินคนยักษ์ต่อไปเลเวล6อีกเหมือนกันเจ้าแห่งหุบเขาเมคาทมินเราไปดูกัน เจ้าแห่งหุบเขาเมคาทมินคืออะไรเราไปดู นะฮะ เลเวลแรกๆช่วงมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆตัวละครใหม่ๆ ต้องป้วนเปี้ยนอยู่ในนี้แล้วใช้เยอะมาก ก็คร่าวๆไปเลยประมาณ20เลเวลนะครับประมาณ20เลเวลเจอแล้วครับไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเราเข้าไปร่วมวงไพบูลย์ได้เลยไม่มีการ PK นะครับเป็น safe zone นะครับ ได้กลองชัยชนะกลองชัยชนะนี่เอาไป ใช้ในการ ไปแทงหรือไปทายว่าฝ่ายที่เขาโจมตีกับฝ่ายที่เขาตั้งรับอ่ะใครจะชนะนะครับเพื่อรับรางวัล เดี๋ยวค่อยไปรับนะครับอ้าว ไปดูอีกอันหนึ่ง เลเวล7นะครับนักรบอาร์ค หรือออฟ นักรบอาร์คไปดูกันอยู่ตรงไหน ไปเลยนะครับ นี่ไปเลย ก็มีคนมาชวนเราเข้าปาร์ตี้ไปเลยเข้าปาร์ตี้ นะครับช่วยกัน แต่การเข้าปาร์ตี้เนี่ยคนที่มีเลเวลน้อยพลังน้อยจะได้ประโยชน์นะครับ จะได้ประโยชน์เพราะว่า ทุกคนที่ทำ เก็บค่า EXP ได้ก็จะเฉลี่ยแบ่งกัน เพราะฉะนั้นคนที่เลเวลมากก็จะได้น้อยหน่อยคนที่เลเวลน้อยจะได้เยอะหน่อย นะครับ ข้ามสะพานกลับมาเข้าไปผ่านเมืองป่ะเนี่ย ผ่านหมู่บ้านไม่เอ่ย ตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย นี่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ก็คือ ที่เขาเรียกกันว่านักรบอาร์คนี่ครับนักรบอาร์ค เลเวล7นะครับ ชื่ออะไรเอ่ย นักดาบแมวป่านะครับนี่นักดาบแมวป่ากับ นักดาบจอมเวทวัวเนฟรี นะฮะ2ตัวนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะครับว่า ชื่อ monster เขาชื่ออะไร ตัวสุดท้ายครับไปดูกันพาไปดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็เลเวล9ก็คือตุลาการผู้กล้า ตุลาการผู้กล้าไปดูกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่านี่ครับมือใหม่ๆ นะมือใหม่ๆจะมารวมกันอยู่ที่หุบเขาแปะก๊วยนะครับเนี่ยที่ชวนเราเข้าปาร์ตี้เนี่ยอยู่ในหุบเขาแปะก๊วยทั้งนั้นเลย เอาละครับไปดู monster ตัวสุดท้าย นะเราผ่าน อะไรอะเจ้ายักษ์หินเจ้ายักษ์หินไปแล้วนะครับเจ้ายักษ์หินนี่จะ มีส่วนสำคัญในเรื่องของภารกิจคำขอเดี๋ยวต่อไปแล้วค่อยพามาชมนะครับ ไปแล้ว monster ตัวสุดท้าย ไปทางไหนเอ่ย วิ่งเข้ามาในหุบเขา เลี้ยวขวานะครับ เฮ้ยไปทางใกล้ไปทาง ปากทางเข้าต้นไม้พันปีเลยอ่ะ เนี่ยจำได้เลยในปากทางเข้าต้นไม้พันปีนี่ไง นี่ไงเจ้า monster ตัวนี้เองนั่นเองนี่นะครับ นี่ก็คือ งูนั่นเองนะครับ งูมีหงอนเนี่ยนะครับ งูมีหงอน เจ้างูมีหงอนนี่คือเลเวล9ชื่อตุลาการผู้กล้านะครับ ตุลาการผู้กล้า นี่นะฮะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเราดูจากแผนที่นี้ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้คือปากทางเข้าต้นไม้พันปีนะฮะ เนี่ยเราจะรู้เลยเนี่ยฮะแล้วก็ เนี่ยนี่คือแผนที่ของ หุบเขาแปะก๊วยนะครับ นะ นี่เลยครบแล้วนะครับ ครบแล้วหุบเขาแปะก๊วยทั้งหมด เนี่ยแล้วเราก็ได้เลยเห็นไหมครับนี่เราได้นี่แล้วเนี่ยได้ยาศีลธรรมนั้นไหมครับ ได้ยาศีลธรรมแล้วสีเทาเราก็ยาศีลธรรมเนี่ยมาอัพ นะมาอัพเลเวลจากพลังร่างกายระดับ1ไปสู่ระดับ2นะครับ ไปสู่ระดับ2เนี่ยแล้วก็สังเกตไว้นะครับ การอัพจากเลเวลระดับ1ไปสู่ระดับ2เนี่ยจาก พลัง 769อัพแล้วเป็นเท่าไหร่ นี่ครับเนี่ย ยาศีลธรรมเนี่ยได้จากหุบเขาแปะก๊วยนี่เอง ปั๊บ ไปเลยปืด เรียบร้อยพลังเพิ่มแล้วนะครับ จาก 769 ไปเป็น 1077 เห็นไหมครับ แล้วก็พลังร่างกายเราอยู่ที่ระดับ2นะเดี๋ยวเราก็จะเนี่ยทำต่อไป เนี่ยต้องไปฟาร์มสมุนไพรนะฮะฟาร์มสมุนไพรมานะครับ เพื่อที่จะ เนี่ยเอาสมุนไพรมาอัพพลังร่างกายเนี่ยอัพ นะครับ เนี่ยอัพได้ทุกอันเลย ต้องฟาร์มไว้เยอะๆครับ มีเวลาฟาร์มไว้เยอะๆเนี่ยปื๊ดปื๊ดนี่นะฟาร์มไว้เยอะๆครับ ภูเขาแปะก๊วยนี่เอง อ่ะเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้ทำหลังไมค์นะครับ นี่ฮะ นี่คือเรื่องราวของภูเขาแปะก๊วยนะครับ นี่ นะฮะถ้าเราดูจากแผนที่ที่โลกเราก็จะเห็นว่า นี่เลยภูเขาแปะก๊วยนะครับ จากภูเขาแปะก๊วยพอเลเวลสูงขึ้นต่อมา เราก็จะมา เก็บเวลกันที่ปราสาทบิชอนนี่นะครับ ปราสาทบิชอนตอนนี้ก็มาพามาชมภูเขาแปะก๊วยก่อนจุดแรก แผนที่แรกของ นักผจญภัย เริ่มต้นตั้งแต่เลเวล1ไปถึงเลเวลประมาณ 20 20 กว่าเลเวล30 ก็ยังวนเวียนอยู่นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำพาทัวร์ พื้นที่หุบเขาแปะก๊วยทั้งหมด ทั้งตัวละครต่างๆ แลนด์มาร์ค แล้วก็ monster ก็ขอท่านโชคดีครับ สนุกสนานกับการเล่นเกม mir4 นะครับโดยเฉพาะมือใหม่ขอให้สนุกอัพเลเวลเร็วๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ